ห้า ข้อหรือว่า ห้า เทคนิคในการสร้างตัวตนอย่างไรให้คนจำ ในนิยามของการสร้างตัวตนสำหรับตัวบอสออนเองนะ นั่นก็คือการแสดงจุดดีจุดเด่นหรือว่าจุดขายของตัวเราเองเพื่อแสดงเป้าหมายให้กับลูกค้าให้เขามีความมั่นใจในตัวเรา รวมถึงความเชี่ยวชาญของเราให้ลูกค้า ลูกค้าเขาจะเป็นคนเลือกเราเอง วันนี้เวลาที่ลูกค้าจะซื้อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เขาก็มักจะเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือว่าเอาตัวเราไปดูตามช่องทางอื่นๆอยู่เสมอ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ลูกค้าตัดสินใจของเรา นั่นก็คือเราเองก็ต้องแสดงจุดยืนของเราให้เขาเห็นให้ได้ ว่าเรามีความเชื่อมั่นและมีความชัดเจนในด้านใดบ้าง วันนี้การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เราก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่โชคดีและบอกกับตัวเราเสมอนะคะ ว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญใครเจอเราก็โชคดี ข้อแรกนะ สิ่งที่จะสร้างตัวตนแล้วคนจดจำได้ นั่นก็คือให้คุณโฟกัสทีละหนึ่งเรื่องเท่านั้น เพื่อที่จะนำเสนอให้มันชัดเจนแน่นอนล่ะ ถ้าวันนี้คุณนำหลายแผนหรือพูดหลายเรื่อง คนฟังเองก็จะสับสนว่าคุณจะเอาอะไรกันแน่ หนึ่งเรื่องเท่านั้นที่คุณจะต้องโฟกัส หนึ่งเรื่องเท่านั้นที่คุณจะต้องชัดเจน ทำหนึ่งเรื่องให้ประสบความสำเร็จก่อน แล้วค่อยขยายให้เขาเกิดความมั่นใจมากขึ้นในตัวเรา ถ้าวันนี้ตัวเราเองยังไม่โฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แม้แต่ตัวเราเองยังสับสนเลย แล้วเขาลูกค้าที่จะมาเป็นลูกค้าเราจะให้เขามั่นใจได้อย่างไร ตัวคุณเองต้องโฟกัสให้ชัดเจน ฝึกโฟกัสในทีละเรื่องให้ประสบความสำเร็จ การสร้างตัวตนของคุณก็จะโดดเด่นมากขึ้น แล้วลูกค้าก็จะมั่นใจและเชื่อใจ และที่สำคัญคุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นในการโฟกัสเรื่องนั้นให้ประสบความสำเร็จ ข้อที่สอง ภาพลักษณ์หรือตัวตนของเราจะต้องถูกออกแบบโดยตัวเราเสมอ วันนี้เราต้องการให้ลูกค้ามองเรารู้สึกอย่างไรกับเรา เรียกได้ว่ามันเป็นการสร้าง personal brand ของตัวเราเอง คิดให้เยอะๆในการสร้างแบรนด์ของเรา เราจะให้เขามองจุดเด่น เขาเห็นเรา เขานึกถึงอะไร อย่างเช่นตัวของ Boss On เอง ถ้าเขานึกถึง Boss On เขาจะนึกถึงการสร้างตัวตน การสร้างรายได้ในโลกออนไลน์ รวมถึงการที่มีประกันชีวิตในการสร้างหลักประกันเกี่ยวกับความคุ้มครองชีวิตของเขานั่นเอง วันนี้คุณเองเป็นคนหนึ่งที่จะต้องสร้างภาพลักษณ์เพื่อสร้างการจดจำให้กับกลุ่มลูกค้าของคุณให้ได้ ทุกๆไลค์ทุกๆการโพสต์ของคุณแสดงจุดยืนของคุณให้ชัดเจน สร้างภาพลักษณ์ของคุณที่คุณออกแบบเองโดยคุณ อย่าลืมนะคะ สร้างภาพลักษณ์ให้ชัดเจน เขานึกถึงคุณ เขาคิดถึงคุณ เขาจะบอกพูดออกมาทันทีว่าคุณคือใคร บอสออนมันนี่โค้ช ตัวแทนประกันชีวิต โค้ชสอนสร้างตัวตน และนักธุรกิจออนไลน์นั่นเอง แล้วคุณล่ะเป็นใคร เม้นไว้ใต้โพสต์บอกได้นะ ข้อที่สามในการสร้างตัวตน จงเสนอตัวตนบนความเป็นจริงของเรา อย่าหลอกๆไปวันๆ เพราะวันนี้คนเขาตัดสินใจเชื่อมั่นในตัวเรา นั่นคือการที่เขาฟังเรื่องราวที่เป็นความจริงกับเราในบางเรื่อง ถ้าคุณมัวเสแสร้ง ถ้าคุณมัวแกล้ง หรือไม่ใช่ความจริงเหล่านั้นคุณจะฝืนพูดมันสักกี่วันเชียว สร้างตัวตนจากความเป็นจริง ไม่ต้องแกล้งทำ ไม่ต้องทำตัวเองให้เก่งกว่าใคร ความจริงใจเท่านั้นที่จะทำให้คนเลือกคุณ แม้ตอนนี้เรายังไม่เก่ง เราก็เสริมจุดด้อยของเรา นำจุดเด่นที่เหนือกว่าคู่แข่ง หรือเราไม่ได้คิดว่าเขาเป็นคู่แข่งหรอก แต่เราจะหาจุดเด่นของตัวเราให้เจอ แล้วนำเสนอจุดเด่นของเราที่มันจะเป็นจุดเด่นที่แตกต่าง และไม่มีใครเหมือนเราจากจุดแข็งจุดเด่นของเรานั่นเอง จุดเด่นของเราคืออะไร อย่าเฟกนะ แต่จงพัฒนาตัวเอง เรามีจุดด้อยอะไร หรือเรามีจุดเด่นอะไร พัฒนาจุดแข็ง เพิ่มจุดแกร่งในจุดเด่นของเรา สร้างภาพลักษณ์ของเราขึ้นมา สร้างเอกลักษณ์ และจงนำเสนอตัวตนอย่างแท้จริง ตัวเนี้ยจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คนเขาเลือกคุณ และการสร้างตัวตนของคุณจากเรื่องราวบางเรื่องที่เป็นจุดเด่นของคุณนั่นแหละ เขาจะจดจำคุณ และเขาจะจำเรื่องราวของคุณได้ บางครั้งนะบอสออนเองเป็นคนหนึ่งที่นำเสนอเรื่องราวของตัวเราเอง มีลูกค้าบางท่านหลายคนเลย ที่เขาพูดเรื่องราวของเราประหนึ่งว่าเขาเป็นตัวเราไปเลยกันทีเดียว เรื่องนี้ก็ต้องขอบคุณนะในความมุ่งมั่นและก็ลูกค้านะที่เขาตั้งใจมาฟังเรา แล้วเขาก็จดจำเรื่องราวของเราได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเอง แล้วคุณล่ะสามารถสร้างโฟกัสในเรื่องหนึ่ง หรือสร้างภาพลักษณ์ หรือเสนอตัวตนบนความเป็นจริง แล้วหรือยัง ถ้าคุณอยากสร้างตัวตนให้คนจดจำ สามข้อนั้นคุณทำมันให้ได้ ต่อมาข้อที่สี่ นำเสนอตัวตนของคุณเองด้วยความสม่ำเสมอและความต่อเนื่อง ความสม่ำเสมอมันอาจจะไม่จำเป็นต้องออกมาไลฟ์สดทุกวัน หรือ การที่ต้องออกมาพูดทุกวัน แต่มันหมายความว่าคุณยังยืนหยัดอยู่ในสิ่งนั้นหรือเปล่า คุณยังยืนหยัดที่จะทำมันหรือเปล่า สร้างเสนอตัวตนด้วยความสม่ำเสมอแบบต่อเนื่อง คุณก็กำหนดชัดเจนว่าคุณจะไลฟ์เวลาไหน คุณจะออกมากี่วัน มันคือการกำหนดว่าเราคือตัวจริง ว่าเราเอาจริง ว่าเราไม่ได้หายไปไหนเลย จากความตั้งมั่นของเรา วันนี้เรายืนหยัดที่จะอยู่กับสิ่งนั้นนานหรือเปล่า เป้าหมายที่เราอยากจะได้ การสร้างตัวตนที่เราอยากจะมี ถ้าเราหวังผลสั้นๆ มันคงเป็นไปได้ยากที่มันจะประสบความสำเร็จได้ทันที จงยืนหยัดที่จะอยู่กับสิ่งนั้น แล้วทำมันอย่างเต็มที่ด้วยความสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย คุณลองคิดดูสิ ถ้ามีผู้ชายมาสองคนมาจีบคุณ คนหนึ่งมาด้วยความสม่ำเสมอ อีกคนหนึ่งไม่เห็นคุณค่าของคุณเลย มามั่งไม่มามั่ง คุณจะเลือกใครล่ะ แน่นอน คุณต้องเลือกคนที่มาสม่ำเสมอ จริงหรือไม่จริง เพราะเขาคือตัวจริงนั่นเอง และข้อสุดท้ายเลยในการสร้างตัวตนให้คนจำ นั่นก็คือการที่คุณต้องฟังลูกค้าของคุณเยอะๆ ฟังว่าเขามีปัญหาอะไรกันแน่ ฟังว่าเขาอยากจะออกจากจุดไหนกันแน่ สิ่งสำคัญการสร้างแบรนด์ คือการฟังลูกค้าและการนำเสนอ สิ่งที่ลูกค้าต้องการอย่างถูกต้อง เราสร้างแบรนด์เองก็จริง แต่ลูกค้าคือเจ้าของแบรนด์ที่แท้จริงของเราจำไว้นะคะ ตัวตนคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา แต่ลูกค้าคือคนที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อเราก็ต่อเมื่อเขารักในความเป็นเรา เขาชอบในความเป็นเรา เขาเชื่อมั่นในความเป็นเรา ฟังลูกค้าให้เยอะๆ หาจุด หาแผล หรือหาสิ่งที่เขาต้องการออกจากสิ่งนั้นให้ได้ ยิ่งคุณหาแผล หรือว่าหาปัญหาของเขาเจอมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณให้ทางออกด้วยสินค้าและผลิตภัณฑ์ของคุณว่าช่วยอะไรเขาได้บ้าง เขาจะตัดสินใจกับคุณได้ง่ายมาก และเขาจะตัดสินใจที่จะรักคุณและเชื่อมั่นในตัวคุณ แสดงความเอ็กซ์เพิร์ท แสดงความเชี่ยวชาญ ฟังลูกค้าให้เยอะๆ คุณจะได้รับรู้และปัญหา ตั้งคำถามให้เป็น ตั้งคำถามเพื่อจะรู้ถึงปัญหาที่ลูกค้าเจออยู่ คุณก็ให้ทางออกให้ทางแก้กับเขาไป ถ้าคุณสามารถสร้างตัวตนได้ ห้า ข้อตามที่บอสออนมันนี่โค้ชได้กล่าวไว้ รับรองเลย คุณจะเป็นที่จดจำของลูกค้าคุณอย่างแน่นอน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามสำหรับใครที่อยากไปต่อกับบอสออนก็สามารถที่จะทัก add ไลน์มาได้บอสออนมีเว็บ webinar สอนฟรีทุกๆเดือนก็ติดตามบอสออนไว้หรือติดตามที่หน้าไลฟ์สดที่ TikTok เวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบโมงทุกวันนะอันเนี้ยก็จะทำให้บอสเจอกับบอสออนตัวจริงได้นะคะหรือขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ติดตามพอดแคสต์ก็ขอบคุณส่วนหัวใจสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์อยากฟังเรื่องราวก็กดติดตามบอสออนมันนี่โค้ชไว้นะคะสวัสดีค่ะ